สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมา หาเบิ่งเห็ดไข่ครับพี่น้อง ที่จริงก็เห็นไว้แล้วครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับ อันนี้เป็นใบมีนะครับ เอาไปคั้นคั้นคั้นน้ำนะครับ มันจะเป็นเหนียวๆครับพี่น้องกินแก้ เจ็บท้องบิดครับกินเพิ่นจะหอมคือเห็ดปวกนะครับพี่น้อง ใบหมี่ครับพี่น้อง เป็นสมุนไพร นี่ครับพี่น้อง อืม เอออ้า น้ำปลาครับพี่น้อง น้ำ น้ำแมวครับนี่ครับดอกหนึ่ง เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ดีใจครับพี่น้องฝนบ่ตกเลยครับเห็ดตะไคร้แห้งๆ พี่ครับดอกหนึ่ง อู้ ดอกนี้บ้านนี่เห็นก่อนนะครับพี่น้อง ดอกน้อยนี่ ถุงก็บ่ได้เอามาบัดนี้ อืม ใส่หมวกครับพุ่น เห็นอีกหลายดอกอยู่ เก็บน้องกันครับ พี่ อืม มันแตกขึ้นมาจากดินครับพี่น้อง แข็งๆนะครับ แซ่บอยู่นี่ อืม คุณครับอีกหลายดอกอยู่ แต่ กินเห็ดตะไคร้นี่ ส่วนโตก็บ่ค่อยมักปานใดครับมันจะกิน กินแบบฉุนๆเนี่ยจักคือ เฟื่อนๆเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับเห็ดตะไคร้บางคนก็ว่าหอมครับ แต่ส่วนตัวผมบ่ค่อยมักปานใด นี่ครับ อ้า สองดอกครับ อ้า บ่แม่นสองครับพี่น้องหลายครับอ้าครับพี่น้อง นี่ครับ อ่อนซ้อนมาครับ ผมเห็นยังอ่อนซ้อนเนาะจากดอกนี่ อืมนี่ครับ นี่เต็มฟ้าหมวกพอดีตัวนี้ นี่ครับ มองหันเท้าพาพี่น้องไปเก็บเห็ดปวกมาครับพี่น้อง เห็ดปวกมีแต่ดอกตุ้มๆเลยครับเดี๋ยวจะเอาลงคลิปให้เบิ่งนะครับพี่น้องกำลังแตกขึ้นเลย นี่เป็นเห็ดไข่เนาะ เหลือเชื่ออยู่ว่าจะได้ครับพี่น้อง ฝนไม่ตกเลย แห้งแล้งมากครับพี่น้องช่วงนี้ อันนี้เป็นน้ำต้นสังครับ ปวดเป็นตะไนครับปักครับ ผลตะไนกับนี้ครับป้าพี่ หมานครับ โพนเดียวครับโพนเดียว อืม ดอกใหญ่ครับ โพนเดียวครับ เต็มฝาหมวกเลย ข้างโพนครับ ขอเห็ดหน่อยเด้อ <laughs> นี่ครับ ปานมีคนมาปลูกไว้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ อย่างหลายดอกเลยครับ ดอกหนึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะออกด้วยครับ อืม งามคัก ปานมีคนมาปลูกไว้เนาะ ธรรมชาติเพิ่นสร้างไว้เนาะ เบิ่ง ป๊าดโถ ดอกน้อยก็มีครับพี่น้อง เก็บเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวดอกน้อยสิเอาไว้แต่เก็บมื้ออื่นครับ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ก่อนเนาะ มันหลายแล้วครับมื้อนี้ทั้งเห็ดปวกเลยกินบ่เบิดครับ นี่สิปกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเก็บมา มาเก็บมื้อใหม่ นะครับ นี่ปกไว้ก่อนเนาะ สี่ห้าดอกนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บมื้อใหม่ มันจะกินบ่เบิดครับ เอาส่ำนี้ก่อน เพราะว่าหม้องอื่นก็บ่ทันได้ไปหาเด้ครับ หม้องอื่นมันต้องมีแน่นอนแต่หม้องนี้มีครับ ป่าเห็ดตะไคร้หลายอยู่ครับ แต่บ่ทันได้ไปหาเนาะ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ หลายคัก พี่น้อง ทางในป่าก็มีครับ ฮอยกระรอกเพิ่นกัดครับ ฮอยกระรอกเพิ่นกินเนาะ ขางามงามครับ อืม เอาครับ เอาขาเพิ่น แบ่งกันกินเนาะ มันกินบ่เบิดดอก อยู่นี่ก็มีครับนี่ สองสามดอก อืม ดอกเห็ด จักฮอยบานตั้งแต่ตอนใด อึ๊บ นี่ครับ ดอกบักใหญ่ อ้าโถ่ เอาไว้เป็นเชื้อนำครับ นี่ครับดอกหนึ่ง สองดอก เริ่มที่เฒ่าแล้วครับพี่น้อง มันออก ออกก่อนครับ ทางนี้หกครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกครับเห็ดไข่เฮา ดงเดียวครับพี่น้องโพนเดียวครับพี่น้อง เต็มฝาหมวกเป็นยี่สิบดอกเลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งนะครับ ถ้ามันบ่มีก็คือสิบ่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า เกิดเหตุขัดข้องอีกแล้วครับ แบตจะเบิดอีกแล้วพี่น้อง นะครับ คุ้มค่านะครับ พามาเก็บเห็ดนะครับ พี่น้อง เกินคาดครับ เกินคาดนี่ครับ เต็มหมวกเลย เดี๋ยวจะพาไปเก็บอีกครับ ไปเบิ่งครับพี่น้องครับพี่น้อง มีอีหลีครับ อันนี้อีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง แต่ห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นเคลียร์อยู่ครับ มันอยู่แปลนครับ เอาไปเติมกันครับ ไปหาอีกว่ามีบ่นะ รอบโพนนี่ ดอกหนึ่ง ปุ่นครับพี่น้อง อู้หลายครับ ฟังปุ่นก็เห็นอยู่ หลายดอกอยู่ครับ หมานหมานครับจะได้ห่อเสือแล้วครับพี่น้อง เต็มแล้วครับ ปุ่นปุ่น บานเพิ่งครับ วางไว้ก่อน นี่ครับ จะคิดว่าจังไดครับพี่น้องพี่ แต่เท่าแล้วครับดอกนี้ อืม จะได้ห่อเสือเอาครับพี่น้อง อันนี้ขาเพิ่นก็เอาไว้ให้เพิ่น ออกใหม่ซะ อันนี้ก็ดอกเท่าก็ ไว้เป็นเชื้อครับ เก็บไว้ดอกงามๆเพิ่น บ่เคลียร์หรอกครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาหาอยู่ สิพาพี่น้องมาเก็บมื้ออื่น เก็บเอาแต่ดอกที่เห็นนะครับ พกไว้ ในค่ำมือ ครับมาพ้ออีกหม้องหนึ่งครับพี่น้อง อืมดอกยางงามครับ ขาอย่างใหญ่นะครับ ห่อเสื้อครับ เต็มถุงแล้วครับพี่น้อง ฝาหมวกก็เต็มครับ ได้ทั้งเห็ดปวกเห็ดไข่ครับมื้อนี้ ต้องหายางอ้อมเบิ่งครับ ยางอ้อมก็มาพ้อดอกหนึ่งครับ แต่ว่า ทรงสิเฒ่าแล้ว แต่ดอกมันแข็งครับ เอาไปรวมกันได้อยู่ นี่ครับ มีใบไม้ชนิดหนึ่งที่ติดกางเกงครับพี่น้อง ใบผีผวนครับพี่น้อง เวลาเข้าป่าจะติดตลอดเลยครับติดเสื้อ นี่ครับ นี่ครับสรุปสรุปคลิปมื้อนี้ครับพี่น้อง ที่เราพากันพี่น้องไปเก็บเห็ดตะไคร้มานำกันครับ งามงามครับมีแต่ดอกงามๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผู้ใด ท้อๆอยู่เข้าป่าเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง สรุปคลิปครับพี่น้อง นี่คือเห็ดปวกที่เราเก็บมานำกันเมื่อกี้ครับพี่น้อง เป็นเห็ดจีเห็ดปวกขาวเนาะ แล้วก็เป็นเห็ดตะไคร้ครับ นี่ครับเต็มหม้อใหญ่แล้วครับพี่น้อง เกือบเต็มหม้อเลยครับ แล้วก็อันนี้ประมาณแกงน้อยๆครับกับผักติ้วเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปหาเห็ดอีกครับ